ยังเลย
วันนี้เข้าแล้วเนาะก็ว่า เป็นอยู่
นี้ล้างไหม
ล้างค่ะมาค่ะไม่ต้องสงสัยค่ะล้างทุกวันเนาะไปดูพนักงานก็คือยังเช็คของอยู่หนีไม่ทันนะนี่ ถือกล้องถือกล้องพอไม่ทำล้างหรือยังทำหรือยัง
อย่าไปโทรเบอร์นี้นะโทรเบอร์นี้
ทำไม
คนนี้ ไม่ดี พอพี่ลังเมย์เจอแบบนี้บอกว่าไม่ใช่ กด auto พอพี่ยุ้ยเห็นกด auto บอกไม่ใช่ กด clean แต่เพลงมันไม่กลับ อ่าดูดิ ปรับแต่งนิดนึง เอาเลยนะ
เอาบูเล่ด้วยแต่มกน้อยๆห้าเม็ด กี่ห่าเนี่ยบูเล่เบิร์ดระบอก
เอาละ อืม
เติมไม่เติม
แต่ช้อนเลยปะเขาตัดตังค์ยัง
ยังเดี๋ยวมันเอาเนาะ
เดี๋ยวจะพาให้ เอ เอ็น พี มารีวิวว่าอร่อยไหม มาเลยจ้ะ พี่เบิร์ด ใช่ ถ้าผมนี่ไม่จะกิน
ขายตรงอย่างเงี้ย
อร่อยไหม
ไม่มีใครขายตรงก็มาขายคนนี้ตลอดอะไรไทยเหรอ
ใช่
อร่อยมากครับ
ในรีวิวยังไม่กินเลย
เอาแล้วเขาก็เคยกินแล้วไง
กินก่อนแล้วก็รีวิวสิ
อ๋อ
โอเค
วะ
อ่ะ
โทษทีโทษที
กูปวดแขนแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนนะมันมือยังไม่สะอาด
ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูท้อ
คลิปสองร้อยนาทีแล้วมั้ง
มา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  อืม
ยังเลย
งาม
อร่อยไหม รสชานม
ผมเดี๋ยวทำ ขายอะไรวะเนี่ย
วันดูทรี
อือหือ
ถ่าย เอา
ฮะ
มาจ่ายหน้าร้าน
เอาเอาตังมา
มาทุกคนมาดูเราทำความสะอาดกัน ทำความอาหารกริ้ง
สามห้า พี่ก็พี่อ้อมจับกล้องได้เลยค่ะ รอก่อนเด้อ อ่าโอเค
เออมาถ่ายมีหน้าที่ก็ถ่ายเลย
น้ำฟง
อะไรเหรอยากล้องพี่ก็เดินมาแล้วนะ
ดูถอดแล้วสามสิบห้าบาทเนาะ
อาจารย์เขาบังคับให้แบบต้องมีเราอยู่ในนั้นประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ในคลิปแบบ เอออ๋อถ่ายอยู่ เรื่องมากมาก ถ่ายกล้องไม่ได้ ไม่ต้องทำอะไรกว่า
เพราะว่ามันจะเป็นการที่แบบเราล้างไม่สะอาดแล้วสารจะไปเจือจางในวัตถุดิบของเรานะคะ
ใช่
อันนี้เราทำอะไรคะ เอ๊ะทำไมผ้ามีหลายสีคะ
อ่าผมได้
อ่าสีไหนใช้กับสีอะไรบ้างคะเผื่อลูกค้าอยากสงทราบลูกค้าสงสัย
เรา เป็นสิบนาทีแล้วมั้ง
หนึ่งนาทีพูดมา
เราใช้สีชมพูกับของไอศครีมอย่างเดียวของกินจะใช้สีเขียว
สีน้ำเงินนะคะ
สีน้ำเงินใช้กับเช็ดอย่างเงี้ย ของสกปรก
อืม
เช็ดหน้า
แล้วสีส้มล่ะคะ
สีส้มเช็ดแก้วลูกค้าหรือเช็ดมือนั่นเอง
ค่ะ
คำถามจากทางบ้านเหรอ
เป็นคำถามจากทางบ้านนะคะ
เอาแล้วมีคนอยากมาสมัคร
อ่ามีคนถามว่าอยากมาสมัครงานต้องทำยังไงคะ
อันดับหนึ่งคืออายุสิบแปดปีขึ้นไปถ้าต่ำกว่าสิบแปดปีไม่รับนะ
ถ้าทำพาร์ทไทม์ยังรับอยู่ไหมคะ
ไม่รับนะ
ตอนนี้จะรับเป็นประจำเหรอคะ ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
เช็ดไง
เออค่ะว่าเช็ดเช็ดอะไรคะ
อ่าสายไงของไอศครีมที่กินกันไง
อ๋อเฮ้ยโอมน่าจะเอาใหม่มาเนาะ
เดี๋ยวมันมียังไม่จบอีกเยอะ
เหรออ่าทำไมพี่มาวางตรงนี้ได้หรือเปล่า
อ้าวได้เพราะว่า
อ่าตอนนี้คิดเงินแก้วเมื่อกี้ค่ะ
อ่า
พี่เจนจะฆ่าแล้วนะพี่เจนเนาะ
ละ ไม่ได้เป็นปิดบริษัทดิ อืม
อ๋อพี่เอาอันนี้เข้าแล้วเนาะก็ว่า เป็นอยู่
อ่ะ
อันนี้อะไรคะอ่าผู้ชมทางบ้านถามมา
อันนี้คือชานมเฮเซลนัทนะคะไอศกรีม
ทำไมถึงเอาทิ้งคะพี่ มันเหลือแล้วเราสามารถเก็บมาทานต่อให้ลูกค้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมคะ
ให้พนักงานกินค่ะ
พนักงานคนไหนคะพี่
คนที่ชื่อดาวค่ะ
ว้า ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเครื่องไอศกรีมค่ะ
ร้านเครื่องไอศครีมนะคะระโบะน้ำลงไปเลยใช่ไหมคะวันทูทีโบะ
ใช่พี่
ไอ้ดัง
กูทำอะไรนะมึงให้กูถือตะกล้องเนี่ย
ตอนนี้แล้วกัน จัดการ
สตอรี่ซอสอ้วนนะ
พอ
เราตามมา
ซอสอ้วน
พอทำของเสร็จปุ๊บอ่ะ
ตามมา ตามมา
ไปถ่ายรูปเร็ว
น่ะ อืม ถือกล้องถือกล้องพอไม่ทำล้างหรือยังทำหรือยัง ทำอะไรคะ
ล้างล้างช่องน้ำแข็ง
ล้างอะไรทำอะไรคะ
กดน้ำร้อนไง
อ๋อคุณถามว่าล้างไปทำกดไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
กดไปทำอะไรคะ
เราต้องใช้น้ำอุ่นนะตามคำสั่งพี่อ้อม
น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนน้ำอุ่น
แต่ น้ำอุ่น
อ่าโอเคค่ะพี่อ้อมฟังคลิปนี้
รอเล่นเราก็จะมาใส่อันนี้นะ
พี่อ้อมดูคลิปนี้นะคะอ่า ถ้าไม่มีก็คือ
เออ
โบะวันทูที่ชมโบะไปเลย
คนสงสัยว่าอันเนี้ย
อันไหนคะ คนไหนสงสัย คนไหนสงสัย
ไม่มีพูดเลยกัน
มันบอกว่าคนสงสัย
อาจจะคิดว่ามันเป็นแบบว่าเออตู้ใหญ่อันนี้ไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเปิดได้
เฮ้ย Amazing ไหมคะ
อยากให้เขาเห็นมันเป็นความลับขององค์กร
โอ้เป็นความลับขององค์กรอีกแล้วช็อตที่สามคำที่ยอดหี
ดนตรีครับ
ทำอะไรคะ
ร้านตรงนี้
ตรงนี้คือล้างทำไม
เป็นเศษโอริโอเศษอะไรนะสกปรก
เพราะว่าสกปรก
แต่ถามว่าขัดไหมไม่ขัด
ไม่ขัดค่ะเพราะว่าสกปรกเหมือนเดิม
เพราะว่าขี้เกียจ นี่ เราก็จะใส่
โดนแบนวันนี้เลยนะพี่เติ้ลเนาะ
อันนี้ล้างไหม
ล้างค่ะมาค่ะต้องสงสัยค่ะล้างทุกวันเนาะ
เก็บดิ อ่าล้างแล้ว
แย่จังเอาน้ำอีกไหมพี่เติ้ล พี่เด็กเอาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อันนี้ทำอะไรคะ
เอาน้ำล้างไอติมกดน้ำร้อนหนึ่งพันไม่รู้บอกได้มีความเลย
อ่าโบ๊ะหนึ่งสัมโบ๊ะทรงเบ๊ะ
เป็นเป็นความลับขององค์กร ปิดอย่างนี้ค่ะทุกคน มาตามมาครับ สรุปไม่ได้กดอัด
อะไรอยู่
ห้ามเปิดน้ำประปานะ
ทำไมคะ
กินได้ไหมล่ะ
ฮะ ทำไมฉันจะกลับแล้วจ้ะ อะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะพี่เฟิร์สกลับกี่โมงกลับกี่โมง เอส เอ็น พี รับพาร์ทไทม์ไหม อ่าไม่รับเห็นไหมใครอยากทำพาร์ทไทม์หยุดความคิด
คนเป็นใคร
อะ
คนเป็นใคร
ถามดิ ใครอยากทำพาร์ทไทม์
เหมือนเหมือนผู้สูงวัยเต้นอะ
มา
อายุสิบแปดค่ะ อายุสิบแปด
อ่า
น้ำล้นพอดี
เลยเต้นครับอ่า เอามา
พี่จนจะมาอะไรอม อุ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้วเราก็เช็ดเช็ดแบบนี้เลยทุกคนใครเช็ดไม่เป็นก็ก็ปล่อยไว้นะ อันนี้จะเป็น vlog ที่ไม่ใช่ทำค่อนข้างยาว
ให้ตัดมาหมดส่วน
ยะ ส่งอาจารย์ได้ ต้องถ่ายไหม
เหลืออะไรบ้างเนี่ยเหลือเหลือกวาดถูแล้วก็ล้างไอติม
อะไรไม่รู้เนี่ย กวาดถูแล้ว เหลือถู
โอเคโอเค
อ่า เอานี้
คนแม่อยู่ๆก็ขยันนะพี่เติ้ลเนาะ ขยันทุกวันที่มีกล้องพี่เติ้ลต้องคนนี้
มันเป็นปกติ
คนอื่นแบบไม่ต้องทำอะไรเลย สนามก็อันนี้ไม่ใช่น่ะอันนี้ที่ไหนเออนะที่ไหน
มา เรื่อง ที่ทำแบบนี้เออ
เออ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 
ต่อมาทำอะไรอยู่วะ เปลี่ยนถังขยะ ผมเปลี่ยน
อันนี้ ก็เลยจะยืนถ่ายมุมสูง
เปลี่ยนยังนะเปลี่ยนแล้วเก่งมาก เออข้างนอกเป็นแล้วหรอเดี๋ยวเพิ่ง ไม่บอกยี่ห้อของ
คนถ่ายกับคนที่นี่จะเหยียบกันแล้วสูง
อีกนาทีแล้ววะ
ห้านาทีละ
อันนี้ก็เป็นตกแต่งโซนคริสต์มาสนะทุกคน อันนี้หมดไม่ไม่ใส่ตุ๊กตาแล้วอย่าอย่าเอามาตั้ง
หันมามา
รับค่ะพนักงานประจำ
อึ้ง
โทรได้เลย อย่าไปโทรเบอร์นี้นะโทรเบอร์นี้
ทำไม
คนนี้ ไม่ดี คนนี้ใจร้าย
มันบอกว่าพี่อ้อมใจร้าย
คนนี้ใจร้ายจัดการให้เที่ยง
นะซาต้าคานใจ
Merry Christmas.
มันจะร้ายเลยนะ
คนเขาชอบจัดการให้เราเที่ยงเราจะบอกว่าเขาใจร้าย แล้วนั่งทำไม
เหนื่อย
ไม่ใช่เวลาอันนี้ วอใครเนี่ย
บอกตากล้อง
ผู้ไม่เกี่ยวข้อง อ่า
เฮ้ยนั่นทำอย่างนั้นเหรอฉันเพิ่งรู้
มานี่มาดูเปลี่ยนยังไง
เย็นมานี่มัน
เปลี่ยนอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาไปทิ้งขยะด้วยอ่าเดี๋ยวพาไปทิ้งขยะ
กูอยากไป
ตามมา
พี่เต้นดูวันดีมันขู่หนูฟาดฟาดฟาดเหมือนหมาเลยอ่ะ
อันนี้อะไร ผ้าสีเขียวเราไม่ใช้แยกกันนะเราจะใช้
ไม่ใช้แยกกันไม่ใช้รวมกันตัด
ได้ เราอ่าเราปิดโตกันเลย เอาอะไรอันนี้ผ้าชมพู ผ้าสีส้ม
ต่อไปฉันยอมไปชิว
อันนี้อะไรเอ่ยยังไม่มีสี จริงๆก็สีขาวนะ
เราใช้กระทะอื่นก็ได้หรอ
โอ้ยร้อนอ่ะ
หรือว่าได้แค่สี
ทุกสีไม่บอกขอเราบอกก่อน ตอนนี้ ผมนี่อะไรอยู่แล้วตอนไหนตรงนี้ ร้อนอ่ะเดี๋ยวโดนกัน อ่า โอเค อ่าแล้วเนาะ แค่เลยจ้า ปิดอย่างนี้ สองกระทะ มาครับ
สองทุ่มครึ่ง
ตอนนี้เป็นเวลา
อ่า
ก็ต้องถอดออกมาล้าง มาเลย มา
ไม่ก็คือแบบไม่เลยแบบไม่มีอะไรรู้พนักงานก็คือยังเช็คของอยู่หนีไม่ทันนะนี่
เมื่อกี้ลูกค้ามาถึง
แล้วลูกค้าแบบอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เขาชอบเทสแล้วเขาไม่ยอมประกาศอ่ะ
เออ
เกิดอะไรขึ้นนะ เราก็จะทำงานต่อ
รำคาญนะ
จับแยกเสร็จ
สรุปไปไม่จริงแต่พนักงานไม่มีใครหนีที่ว่าเทส
เออคิดว่า เกือบได้คอนเทนต์แล้ว
อยากไปนอนไปอ่ะเนาะเรานอนคนเดียวน้องนอนไม่หลับเพราะว่าปกติต้องนอนเกาะใคร ต้องนอนเกาะแกไหมล่ะ นอนเกาะแกนะเขาจะไปนอนคนเดียวเหงาเนาะ ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่อะไรนะ
อยากกินไหมอ่ะอันนี้กินไม่ได้นะ กินไม่ได้ ใช่ป่าวะ เราจะใส่ไขว้กัน ไม่ใส่แบบอ่ะอ่ะไม่ เดี๋ยวมันจะปีนเกลียว แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวมีคนถามอีก ทำไมใส่ไขว้ตอบ ตอบสิ พี่ดาวพูด
ไม่รู้
ตีกันดีกว่า
ทำไมถึงใส่ไขว้คะ
พี่เติ้ลตอบ
อะไรอ่ะ
ใช่ละอ่ะทำไมถึงใส่ไขว้คะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ไขว้เพราะอะไรคะรู้ไหม
อ่า ว่าอะไร
ไม่รู้
อ้าว
อ่าเขาสั่งมาให้ไขว้ก็คือไขว้ค่ะ
เออเนาะอย่ารู้อย่าถามเยอะเนาะ
จะได้ไม่หลุดไงไม่ดีดไง
อ่
อ่
ล็อกหัวล็
า
า
อกท้ายมันจะได้ไม่เด้งหน้าเด้งหลังไงคะ
แล้วถ้าเด้งหน้าอย่างนี้ทำไงคะ ไม่
เราก็ต้องเช็คว่ามันแน่นหรือเปล่า
แล้วทำยังไงต่อคะ
เราก็จะมาเช็คเครื่องไอศครีมว่า
ปล่อยปล่อยมันเลยไปเฟิร์สพูดเยอะ
ว่ามันแบบแน่นไหมอ่าถ้าขยับอย่างนี้อ๋อแสดงว่าแน่น แล้วคนต่อไปที่
อ่า
มาไขน็อต
แล้วกะดึกพรุ่งนี้นะคะพี่เติ้ล พี่เติ้ลอย่าน้ำหวานค่ะกะดึกแน่นเอียดรอบทเลยพรุ่งนี้
มาปึ้ง สิ่งที่เช็คเครื่องเดี๋ยวคนอาจจะคิดว่าทำอย่างนี้นะหนึ่งสองอ่าไม่ ต้องทำอย่างนี้ พี่ยุ้ยบอกว่ากดคลีนอ่า ส่วนพอพี่ลังเมย์เจอแบบนี้บอกว่าไม่ใช่ กด auto พอพี่ยุ้ยเห็นกด auto บอกไม่ใช่ กด clean อย่างนี้แล้วเราก็ปิดก็คือปกติ แล้วก็มาเช็ค เฮ้ย ทำไมกดเล่นนะ สองทุ่มห้าเก้าแล้วอีกหนึ่งนาทีเลิกงาน
กำลัง
คนนี้พร้อมไหมคนนี้พร้อมไหม
กำลังแหวกผมให้มันแบบ ไม่พร้อมค่ะเอา ใจยังรักการทำงานอยู่เลย
ทำอะไรบ้างตอนปิดร้านทำอะไรบ้าง
ถ่ายรูปให้มึงไง
เลิกงานแล้วนะ เลิกสามทุ่มครับ อ่าวันนี้เราทำโอเราควงกะแล้วก็เบรกเยอะนะฮะแต่มาสายนะ เรามีเบรกสองรอบไม่เหมือนใครบางคนหรอก
เอา มีทั้งข้อดีแล้วข้อเสียในสอง
เออ
เออ
อ่า สามนาทีไปเลยดู มาเก้าโมงสามแล้วก็ออกสามทุ่มสาม พอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
พรุ่งนี้ถ่ายอีกไหมไม่ถ่ายแล้วขี้เกียจ ส่งแค่นี้แหละแค่ไหนแค่นั้น
ไป let's go go home ป๊อกป๊อกป๊อก เดินมาสิ
ถอดหมวกยังวะ
ต่อแล้วจ้ะ
มันเหมือนจะมีหมวกอยู่ในหัว
กินแล้วจ้ะ
โอเค ตรงนี้มาน้ำท่วมร้าน
นี่ ส่งงานอาจารย์เบื้องหลัง
สองคนนี้ไม่เคยเจอน้ำท่วมร้านแล้ว
ยัง
เปิดน้ำไว้อย่างเงี้ยเหรอ
แจกตารางงานใครไม่รู้ไม่ให้ดูหรอก